ถ้าเราสังเกตกันให้ดีเราจะพบว่าโลกของเราในยุคปัจจุบันไม่เหมือนโลกในยุคพุทธกาลหรือยุคอดีตเพราะในยุคนี้ได้มีโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นสายพันธุ์ใหม่ๆและมีความรุนแรงเกิดขึ้นมาอย่างมากมาย แม้วิทยาการทางการแพทย์จะเจริญก้าวหน้ามากมายขนาดไหน แต่สำหรับโรคบางโรคก็ยังหายาหรือวิธีการรักษาโรคไม่ได้แม้ในขณะนี้ แต่เป็นแบบนี้ เราอาจจะไม่เชื่อเลยว่า โลกทุกอย่างล้วนเป็นผลมาจากการกระทำของมนุษย์ทั้งสิ้น เพราะว่ามนุษย์ในยุคนี้ได้ประกอบอกุศลกรรมกันมากขึ้นเรื่อยๆพญามารก็จะได้ช่องเอาบาปของมนุษย์ทั้งหลายทั่วโลกเนี่ย เอามาประมวลรวมกัน จากนั้นก็จะซ้อนบาปศักดิ์สิทธิ์นี้เข้าไปประกอบในอากาศโลก ขันธโลกและสัตวโลก อากาศโลกคือสิ่งแวดล้อมเนี่ยคือตั้งแต่ร่างกายเราออกไปเนี่ย อะไรกันนั้นทั้งนั้นคืออากาศโลกเลื่อยไปในอวกาศโน่นถึงดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว ตามทันไหมจ๊ะ จากนี้ไปเจอคนสัตว์สิ่งของ ได้เรื่อยไป ขันธโลกก็นี่ขันธ์ห้านี่ สัตวโลกคือจิตใจ พญามารก็จะเอาบาปเนี่ย ซ้อนประกบตั้งแต่อากาศโลก ขันธโลก สัตวโลกคือจิตใจจากข้างนอกมาข้างใน แล้วก็ประกอบธาตุที่เป็นอันตรายต่อกายหยาบของมนุษย์ขึ้นมาเลยเข้าไปปรุงนะแล้วก็ไปดึงดูด ผังที่เขาเซตโปรแกรมไว้ดูดก็มาประกอบ ธาตุ ดินน้ำลมไฟวิญญาณอากาศ ที่ จะเป็นอันตรายต่อกายหยาบของมนุษย์ ทั่วโลกขึ้นมานี่นะ ใช้นิดนะเมื่อมนุษย์คนใดเคยสร้าง กรรมวิบากกรรมที่ พ้องกับธาตุที่พญามารประกอบขึ้น วิบากกรรมของบุคคลนั้นก็จะดึงดูดธาตุวิบัติเหล่านี้ ให้กลับไปทำงานในร่างกายของตน เมื่อร่างกายของใครได้รับธาตุวิบัติเหล่านี้ไปแล้วก็จะทำให้ร่างกายเกิดภาวะผิดปกติ จนทำให้อวัยวะภายในทำงานผิดพลาดคลาดเคลื่อน และส่งผลให้เป็นโรคร้ายในที่สุดดังนั้นถ้าบุคคลใดมีเศษกรรมปาณาติบาต ฆ่าสัตว์ ฆ่ามนุษย์อะไรเนี่ยเศษกรรมกาเมเศษนะไม่ใช่ส่วนนะจ๊ะถ้าส่วนไม่ต้องพูดถึง เศษกรรมกาเมเจ้าชู้หรือเศษกรรมอื่นๆติดตามมาติดตัวมา เศษกรรมเหล่านี้ก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็นสถานี รับ ธาตุวิบัติที่เขาส่งมา ทำงานในร่างกายจนส่งผลให้บุคคลคนนั้นเกิดอาการเจ็บป่วยล้มตาย และแต่รูปแบบแต่ละรูปแบบของธาตุวิบัติและการที่แต่ละคนได้ทำเอาไว้ โรคทั้งหลายเกิดขึ้น ด้วยการกระทำของมนุษย์ความคิดคำพูดและการกระทำทางกายทางวาจาและใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง law of karma คำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราไม่ศึกษาเรียนรู้ไม่ได้เพราะมันเกี่ยวกับตัวของเราเกี่ยวข้องกับผู้ที่เป็นที่รักของเรา จะเป็นบุตรภรรยาสามีหรือหมู่ญาติหรือใครก็แล้วแต่แล้วก็เพื่อนร่วมโลกเราทั้งหมด เราจะต้องเรียนรู้ เพราะว่าการกระทำของแต่ละคนมีผล ไปถึง มวลรวมภาพรวมของ สรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายนี่นะจ๊ะ